บอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งร้านของดีเชียงใหม่ไทยพื้นบ้านอาหารหน้าตาคุ้นๆแต่แฝงไปด้วยความละเมียดละไม เปิดประตูเข้าตึกแถวหนึ่งคูหาเพลงสากลยุคเก่าคอยต้อนรับอาหารไทยพื้นบ้านที่ถูกจัดสำรับโดยเชฟตัน ผู้คร่ำหวอดในวงการอาหารมากว่า 26 ปี กับร้านฉวีจังหวัดเชียงใหม่ อาหารสำรับสำหรับสองท่าน เมนูแรกกระทงทองทรงเครื่องทานเปิดปากได้อย่างดี เรียกความสดชื่นต่อที่พล่ากุ้งขมิ้นขาวส้มซ่าเปรี้ยวหอมสดชื่นมากๆจริงๆครับต่อที่ของทานเล่นสเต๊ะปาตานีไก่นุ่มรสชาติอร่อยลงตัวมากตำสะเดาปลาดุกย่างน้ำปลาหวาน
สะเดาที่จะหากินได้ในเฉพาะฤดูนี้เท่านั้น
จานนี้รสชาติถูกใจเพชรมากๆและต่อที่ปลาดุกฟูผัดพริกขิงไข่เค็มหอมกลิ่นส้มซ่ามากๆแกงคั่วปูใบบัวบกนานทีจะเจอใบบัวบกแทนใบทองหลางหรือใบชะพลูแกงละแวงเนื้อน่องลายนี่ก็ทีเด็ดเลยหมูต้มสับปะรดเมนูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆน้ำซุปที่หอมกลมกล่อมมากๆพะโล้โบราณชามนี้บอกเลยว่าไม่ใช้เครื่องพะโล้เลยส่วนน้ำพริกมะขามและน้ำพริกปลาสลิดทอดบอกเลยว่า2อย่างนี้กินคู่กันเขาเรียกชู้กันเลยจริงๆปิดท้ายล้างปากที่ของหวานข้าวฟ่างมะพร้าวอ่อนน้ำกะทิและอีกถ้วยหนึ่งคือเผือกทานเพลินๆจบๆไม่รู้ตัวเพชรขอบอกเลยว่าใครจะมาเชียงใหม่ห้ามพลาดกับร้านฉวีแนะนำจองผ่านเพจฉวีได้เลยนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาด